สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มา Update กลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเอง เราก็ต้องรอ
พี่ๆคิดเห็นกันยังไง เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า โอเค เรามาดู total supply ของ Luna Classic กันบ้างนะ หลังจากเมื่อวานนะครับสรุปรวบยอดแล้วมีการ burn ไปมากถึง 56 ล้านดอลลาร์ เออไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐดิ 56 ล้านเหรียญ LUNC นั่นเองนะ ถ้า 56 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่ก็คือตอนนี้น่าจะ โอ้ร่ำรวยกันไป มาก ๆ แล้วนะครับสำหรับใครที่ถือ Luna Classic อยู่เนาะ ก็ให้ขอให้สมพรปากผมแล้วกันเนาะ <laughs> จะให้ถึง 1 ดอลลาร์ 1 บาทกันสักทีนะ อยากให้ถึงแล้วนะ อยากมีอิสรภาพทางการเงินแล้วนะ ก็ วันนี้นะครับมีการ burn ไปแล้วนะครับ 15 ล้าน LUNC นะ ก็ถือว่ายังไม่เทียบเท่ากับวันก่อนๆของหน้านี้นะครับ ก็ตอนนี้ยังมีการ burn ไปน้อยเดียวอยู่ ยังไม่มากมายเท่าไหร่นะครับ ส่วน USDC เมื่อวานนะครับมีการ burn ไปมากถึง 76,000นะ แล้วก็วันนี้ burn ไปแล้ว 40,000นะครับ ยังตัวเลขยังน้อยอยู่นะ ยัง burn ยังไม่มากนะ อยากให้ burn หลักแสนมากขึ้นนะ หลักล้านดีกว่า <laughs> USDC เนี่ยให้ burn หลักล้านไปเลยนะ แต่ละวันเนี่ย จะได้กลับไปสู่ 1 ดอลลาร์สหรัฐจะได้เป็น stable coin สักทีเนาะ เป็นในนามมานานแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับยอด staking นะครับ มีการหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนาะเลยทำให้ตัว ratio เนี่ย พุ่งไปถึง 14.86 นะครับ หลังจากเมื่อวานอยู่ที่ 14.84 นะ ตอนนี้ดิดพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แสดงว่ามีผู้คนหลั่งไหลเข้ามา staking เพื่อรับ reward กันมากขึ้นนะ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ราคามันก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับ สรุปโดยรวม 24 ชั่วโมงนะครับ มียอด staking เข้ามามากถึง 2,175 ล้าน LUNC กันเลยทีเดียวถือว่าเยอะ เยอะมากๆนะครับ ส่วน transaction ยังอยู่ <coughs> ในจำนวนที่ค่อนข้างปกติอยู่นะ ยังไม่มากเท่าไหร่ ส่วน block time ยังมากอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้เคยอยู่ที่ประมาณ 5 second หน่อยๆนะ ตอนนี้ เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เออ เนี่ยแหละ <coughs> ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ ส่วน ยอดstaking นะที่เข้ามานะ ก็จะมีของ Community นะ First LUNC นะบวกขึ้นมาโอ้เยอะนะครับเจ้านี้ ส่วนยอด ออกไปนะ ก็มีของ Stake Bin นะ200 กว่าล้านนะ นิดหน่อยนะน่าจะเป็นการโยก Validator มากกว่านะครับ โยกกันมากกว่าเนาะ <coughs> โอเค เข้ามาสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ โดย Crypto News Portal นะได้ออกมาพูดถึงนะว่า LUNC เนี่ยการเผาไหม้ใน chain นะครับ ตอนนี้เกินกว่า 200 120 พันล้านหน่วยแล้วนะครับ โดยการเผาไหม้สูงสุดนะครับ ล่าสุดนะที่เกิดขึ้นนะมากถึง 100,000 เนาะ100,000 ล้านแล้วนะ100,000 ล้านนะครับ ครั้งนะครับที่เกิดขึ้นนะ ก็สิ่งนี้เกิดขึ้นในเจ้าตัว BTC Truck นะครับที่ส่งผลขึ้นอย่างมากนะ ในช่วงระยะเวลา 4 วันที่ผ่านมาเลยเกิดแท่งตรงนี้ขึ้นมานะ แท่ง burn ก้อนเบ้อเร่อเนี่ย <coughs> เกิดจากการโอนเหรียญหรือว่าไม่แน่ใจว่าโดนแฮ็กหรือเปล่านะ ผมก็ยังไม่กล้าการันตีนะว่าโดนแฮ็กหรือเปล่า น่าจะโดนแฮ็กแล้วโดนเทขายนั่นแหละ เลยทำให้เกิดยอด burn ค่อนข้างมหาศาลเกิดขึ้นในตรงนี้เนาะ ก็ สิ่งที่น่า ถามว่ามันดีต่อ chain ไหมมันก็ดีแหละ แต่การโดนแฮ็กมันก็ไม่ work เปล่า <laughs> นั่นแหละ ก็หวังว่า อยากให้มันมีการเผามากกว่านี้เนาะ เพื่อให้ total supply มันลดลงสักหน่อยหนึ่งขอให้มันลดลงสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ ก็ยังดีเนาะสำหรับ เหรียญ LUNC นะครับ เพื่อจะได้ไปต่อนั่นเองนะ แล้วต่อมานะครับทางคุณบูนะบู LUNC นะก็ได้ออกมาทวีตเนาะอย่างไรก็ตามนะครับ มีผู้คนยืนยันว่า 4.8 trillion LUNC ที่ไป Binance ในช่วงระยะเวลาของวันที่ 11 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคมในช่วงที่ เกิดการล่มสลายของ USDC เนี่ย เห็นได้ชัดว่า ชุมชนไม่ได้ถือครองนะครับ 4.8 trillion เนี่ยมันเป็นของ TFL นะ โดยเขามาพูดเองนี่ก็มีผู้คนยืนยันนะ ผมไม่แน่ใจว่าคือใครนะ ที่มายืนยันนะครับ บอกว่า ไอ้จำนวนเม็ดเงินน่ะที่โอนไปยัง Binance เนี่ย มากถึง 4.8 trillion เนี่ย มันไม่ใช่ของชุมชนแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของ TFL เองหรือว่าของใครนะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าที่จริงแล้วเงินที่จำนวนเหรียญที่อยู่ใน TFL เนี่ย อยู่ในชุมชนเองเนี่ยไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับ ถ้า TFL เขาถือ 4.8 trillion นะครับ ถ้าทำตามศาลจริงๆนะ ถ้ามีการเผาหรือลบ address ตัวนี้ออกไปนะครับ โอ้1 บาทนี่ปากซอยเลยนะครับ ปากซอยเลยปากถนนปากประตูบ้านเลยนะครับมันใกล้นิดเดียวนะ1 บาทนะ ถ้าเขาทำการเผานะยังไงก็ตามเราก็ต้องติดตามกันต่อนะว่าสรุปแล้วเขาจะทำงาน ทำยังไงต่อไปนะครับสำหรับTFL นะที่จะมาถึงนะตอนนี้นะก็มีหลายๆคนค่อนข้างกดดันอยู่นะว่าทีม TFL เขาจะเคลื่อนไหวตามคำสั่งศาลเมื่อไหร่นะโดยชุมชนเองก็ค่อนข้าง ให้ความสนใจในเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเขาต้องการให้ลบ address ตรงนั้นออกไปหรือว่าเผาเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าพวกนั้นออกไปให้หมดเลยแล้วก็เผากระเป๋าตัวนั้นออกไปให้หมดนั่นเองนะครับ แล้วต่อมานะโดยคุณ <coughs> บู LUNC เองก็ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าส่วนที่เหลือของ LUNC ไปที่ไหนนะครับดังนั้น หลังจาก 2.4 trillion นะครับของ LUNC ถูกส่งไปยังกระเป๋าของ TFL เองเนี่ย กระเป๋าของ TFL หรือว่า TFL Wallet Dulis นะครับ Dulik เนี่ยนั่นแหละขัดแย้งกับ Luna นะหรือว่า Luna C หรือ Luna A นะที่จริงแล้วมันต้อง 3.3 trillion นะครับ ของ LUNC นะถูกส่งไปยัง Binance นะครับ ซึ่งมากถึง 50% ของ LUNC หรืออุปทานทั้งหมดด้วยซ้ำนะก็ยังคงค่อนข้างสับสนกันอยู่นะครับว่าตัวเลขมันเท่าไหร่กันแน่พอบวกกันมาแล้วมันคือ 5.7 เนาะ เนี่ย 5.7 trillion ถึง 5.8 trillion ด้วยซ้ำนะที่อยู่ในเขาถือครองนะของ TFL นะถ้านับจริงๆนะครับถือว่าเยอะมากๆนะถ้าลบไปเนี่ยถ้าหายไปจริงๆนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ อันนี้ในความคิดผมเองนะถ้าเขาลบไปหรือหายไปจริงๆนะครับ ผมว่า แค่$1นี่ก็น่าจะถึงแน่ๆนะครับก็ต้องรอดูนะว่าเขาจะทำยังไงกับไอ้เงินก้อนนี้หรือว่าไอ้เหรียญก้อนนี้นะมันยังไม่มีใครเป็นคนพิสูจน์ได้นะครับว่าตอนนี้ เงินของ TFL จริงๆอ่ะที่เขาถือครอง Luna C อยู่เนี่ย มีเท่าไหร่กันแน่บางคนก็บอกว่า 2.4 บางคนก็บอกว่า 4.8 เนี่ยบางคนก็บอกว่า 5.7 ถึง 5.8 เนี่ยสรุปแล้วมีเท่าไหร่กันแน่นะแล้วก็ Binance ถือครองเท่าไหร่นะ ที่จริงแล้วไอ้ 2,000 ล้านเนี่ย2 trillion เนี่ย ไม่น่าใช่ของกระเป๋าของ ทั่วไปหรือว่ากระเป๋าของอย่างพวกเราที่ถือครองใน Binance เนี่ย น่าจะไม่เกิน 50% นะส่วนอีก 50% นี่น่าจะเป็นของกระเป๋าของ TFL หรือเปล่าที่เขาเอาไปฝากไว้ใน Binance หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะว่า2 trillion ที่อยู่ใน Binance อันนี้โดยความวิเคราะห์ของผมเองนะครับ โดยความคิดของผมเองก็คือ ประมาณ 50% น่ะน่าจะไม่ใช่ของกระเป๋าของชุมชนนะที่อยู่ใน Binance นะครับ อันนี้โดยความคิดส่วนตัวนะ และส่วนที่เหลือล่ะ ไปอยู่ไหนนะ อันนี้ก็น่าคิดต่อนะครับ อยู่ใน wallet หรือ hardware wallet ส่วนตัว หรือว่ากระเป๋าอะไรส่วนตัวนะ ซึ่งการชี้แจงที่อยู่ในศาลหรือว่ากระเป๋าที่อยู่ในศาลณตอนนั้นที่เขาชี้แจงอยู่อ่ะ มันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ยังรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่นะ ก็ดูใน Luna Dash ก็ได้นะครับ ดู Luna Dash ก็ได้เนาะ โอเค มาต่อแล้วกันนะ เมื่อกี้ถึงพูดถึงเรื่องTFL ที่เขาถือ LUNC อยู่นะ ก็มีหลายคน รวบรวมไว้นะ บางคนก็บอกว่า 2.4 เนาะ อันนี้ remind ก่อนนะ redeem ก่อนเนาะ remind ก่อน ก็ 2.4 บ้าง 4 กว่าๆบ้าง 4.7 4.8 พอๆกับUSTC เลยนะ ที่เขาถือครองอยู่นะ แล้วก็มี 5.7T บ้าง 5.7 trillion บ้างนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ ถ้า 5.7 ถึง 5.8 กับ ตอนนี้ total supply ที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือ 6.7 นะ ถ้า 5.8 แสดงว่าชุมชนถือครองเพียงแค่1 trillion เองนะครับ สิ่งที่น่าคิดก็คือ1 trillion ถ้าเขา ทำการ burn หรือลบกระเป๋าที่เขาถือครองที่มันมียอดอยู่เท่านี้จริงๆนะแต่ที่ว่า 5.7 5.8 trillion จริงๆนะครับ ราคา LUNC นะครับไม่ได้อยู่เพียงแค่ 1 บาทแน่นอนนะ เผลอๆผมว่าอยู่ดีมันดีดขึ้นไปเป็น 10 ดอลลาร์ได้เลยนะ เพราะว่ามัน total supply มันหายวับ ไปกับตานะครับ แล้วก็ มันจาก6 trillion เหลือ1 trillion อ่ะ6 ล้านล้านนะครับเหลือ1ล้านล้านเนี่ย6เท่านะครับ5เท่าหายออกไป5ส่วนนะมี6ส่วนหายไป5ส่วนเหลือ1ส่วนเนี่ย ราคามันจะทวีคูณกี่เท่านะครับ ก็อันนี้ก็น่าคิดอยู่นะครับว่าถ้ามันมีการเผาออกเผาจริงๆ หรือว่าลบกระเป๋าพวกนี้ออกไปจริงๆนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ค่อยมารื้อฟื้น ปรับปรุงเรื่องระบบนิเวศใหม่อะไรใหม่ การวางกลไก เกี่ยวกับ dev ต่างๆใหม่นะ ผมว่าก็น่าจะพุ่ง to the moon พอสมควรนะครับสำหรับ LUNC นะ อันนี้ไม่ได้กล่าวนะครับ อันนี้ถ้าพูดในมุมมองที่ว่าถ้าเขาทำตามศาลแล้วกระเป๋าของ TFL มีอยู่เท่านี้จริงๆนะ แล้วก็มีการลบออกไปเนี่ย ก็น่าจะราคาไม่ใช่น้อยนะครับ ที่จะพุ่งไปนะ ต่อมานะมีการโพสต์ของคุณ Pink Unicorn นะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อมูลนะให้ข้อมูลว่าอาจมีเรื่องบังเอิญแปลกๆที่เกิดขึ้นนะในช่วงนี้นะโดย 25% ของอุปทานของ W Luna นะครับที่ถูกย้ายไปยัง Coinbase นะโดยกระเป๋า 14 ใบที่แตกต่างกันนะครับ แต่การกระทำเหล่านี้นะครับเคลื่อนไหวหลังจากที่มีการประกาศหรือว่ายื่นเอกสารของทางศาลออกมาแล้วเกี่ยวกับคดีความของ TFL และคุณโดคอนนะซึ่งค่อนข้าง เป็นสิ่งที่น่าแปลกหรือว่าบังเอิญมากๆนะครับ โดย 14 ใบเนี่ยเป็นคนละเจ้าหมดเลยนะครับ แล้วก็เหรียญLuna 2เนาะLuna 2นะครับ มีการโยกย้ายนะเนี่ยตามที่เขาหลักฐานที่เขาออกมาให้ดูนะ จำนวนเงินอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ หรือว่าเป็นการเทออกเอาเหรียญออกมาขายเพื่อไปจ่ายค่าของกลตหรือเปล่า <laughs> ถ้ามองในแง่นั้นนะเทขายเพื่อเอามาจ่ายเงินกลตหรือเปล่า หรือว่าก็ไม่น่าใช่นะ อารมณ์เหมือนโยกย้ายสินทรัพย์นะครับ ตอนนี้ที่เกิดขึ้นก็คือ ก็ต้องรอดูว่าตอนนี้ทาง Luna 2เนี่ย หรือว่า W Luna เนี่ย เม็ดเงินเหล่านี้จะไปอยู่ใน กระเป๋าใครหรือว่ามือใครหรือว่ามีการเทขายลงตลาด หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าอาจจะมีผลกระทบต่อ Luna 4ก็เป็นได้นะ อันนี้ก็ ต้องรอดูนะว่าที่จริงแล้วถ้าการที่จะโยกย้าย สินทรัพย์ของ ทางด้านTFL เองนะครับ มันต้องแจ้งให้กับทางด้านศาลให้ทราบนะครับว่ามีการโยกย้ายเงินนะ วันนั้นวันนี้ เพราะว่ามันมีคำสั่งออกมาแล้วเนาะไม่ให้แบบโยกย้ายสินทรัพย์ใดๆ หลังจากที่คำสั่งศาลออกมาเนาะ อันนี้ก็ต้อง ติดตามกันต่อนะ เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวแปลกๆนะครับของเงินออกมานะ หรือว่าจะเตรียมตัวชิ่งกันออกไปนะ อันนี้ก็ไม่แน่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะ ยังไงก็ตามนะครับ ก็ให้คิดไปในทิศทางที่ดีแล้วกันนะ โดยคุณ Green Park BNB นะ ก็ได้ออกมาทวีตบอกว่า เพื่อที่จะได้เข้าใจว่า Luna C ตอนนี้กำลังดำเนินการไปในทิศทางใดนะ สิ่งสำคัญที่สุดคุณต้องเข้าใจว่าชิบะอินุก่อนหน้านี้ก็ ไม่ได้มีเหตุการณ์ล่มสลายเนาะ แต่เขาก็มี total supply ที่มากมหาศาลอยู่พอสมควรนะ แล้วก็มีบุคคลหนึ่งนะที่คอยสนับสนุนอยู่ หรือว่าคุณวิลเทริกบูทรีนเนี่ยได้ทำการเผา เหรียญออกไปหรือว่า supply ออกไปมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยทำให้ชิบะอินุนั้นเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้นะ ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งนะครับ Luna Sea ตอนนี้กำลังเตรียมตัวที่จะมีการเผา Total Supply ค่อนข้างมหาศาลนะ ถ้าเขาทำตามที่ศาลบอกจริงๆนะครับ หรือว่าลบกระเป๋าที่ถือครองของ TFL ออกไปนะ ผมไม่แน่ใจว่าจำนวนเหรียญที่อยู่ในกระเป๋า TFL เนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ เหรียญ Luna Sea เนี่ยมีเท่าไหร่ แล้วก็ USDC เนี่ยไม่แน่ว่ามี 4.7 trillion หรือเปล่า ถ้ามีทุกอย่างทั้ง 2 เหรียญเกิน Total Supply ที่มีอยู่ณตอนนี้เกินครึ่งอ่ะ ผมว่าราคา LUNC นั้นเกินชิบะอินุไปไกลแน่นอนนะ มันจะบวก เกิน เขาเรียกว่า สิ่งเปอร์เซ็นต์ในการบวกของราคามันจะพุ่งเกินชิบะอินุแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเนาะก็หวังว่าให้มันเกิดขึ้นเร็วๆนี้ละกันเนาะเราจะได้แบบ <coughs> เขาเรียกว่าอะไร หลุดพ้นเป็นอิสรภาพทางการเงินกันสักทีนะ
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ